วันนี้เราจะมาฝัดสีเครื่อง เนื่องจากที่เนี่ยเขา verify สีไม่ผ่านค่ามาตรฐาน
อย่าหาว่าช่างสอน
วันนี้เราจะมาทำการฝัดหมึกเนื่องจากลูกค้าเจ้านี้เขาคาลิเบรตสีไม่ผ่านในช่วง 3 โทนก็คือส้มม่วงเทาประมาณนี้ที่ลูกค้าให้ดู ซึ่งค่าพวกนี้เขาเรียกว่าค่า Delta E ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของกระดาษ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเช็คก่อนว่า nozzle check เนี่ยหัวพิมพ์ออกครบไหม อันนี้คือขั้นแรกของการเช็คว่าทำไมมันไม่ผ่านผลปรากฏว่าจะมีสีหนึ่ง nozzle check หายไป ซึ่งทำการ power clean ไปแล้วรอบหนึ่งจากหน้าเครื่อง แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการ clean ชุดใหญ่ผ่าน adjustment ของ Epson
อันนี้ทำได้เฉพาะช่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ในเบื้องลึกแบบนี้ทำได้เฉพาะช่าง
ใช่ครับ
แต่ถ้าการ test cleaning หรือว่า nozzle check เนี่ยลูกค้าหรือเจ้าของเครื่องสามารถทำได้เอง
ใช่ถูกต้อง อันนี้คือโหมดการ clean ของใน
อืม
adjustment
อือฮึ
ซึ่งหน้าเครื่องเนี่ยหน้า panel ตัวนี้เนี่ยของเครื่องปริ้นเนี่ยจะเปิดโดยทั่วไปจะเปิดแค่2ระดับก็คือ CL1 กับ CL2 ก็คือโหมด
อือฮึ
normal กับ heavy ส่วน 3-4 ระดับเนี่ยก็คือจะ clean เยอะขึ้น
อือฮึ
หรือเป็นการฝัดหมึกทิ้งเพื่อทำให้หัวพิมพ์มันสะอาดมากยิ่งขึ้น อันนี้เราจะทำในกรณีที่เปลี่ยนหัวพิมพ์เปลี่ยนอะไรทุกอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับปั๊มหัวพิมพ์พวกนี้
เราจะมาทำในจุดนี้
เราจะใช้
อย่าหาว่าช่างสอน
อันนี้มันคือมัน clean รอบที่สองใช่ไหม
ใช่คือการ clean รอบที่2
ก็คือถ้า clean ปกติคือ clean จากเครื่องอะมันจะ clean แค่รอบเดียว
ใช่
อันนี้คือมัน clean สองรอบเลย เขาเรียกว่าอะไรครับ power clean เหรอ
ยิ่งกว่า power clean
อือฮึ
ใช่เรียกง่ายๆเอาง่ายๆว่าคือ power clean นั่นแหละ
อือฮึ ที่หน้าจอก็จะขึ้น
ยังไม่จบ
cleaning อยู่ โอเค
มันจะเป็นทำการฝัดหมึกที่ค้างอยู่ในท่อ
อือฮึออกมา
ออกมา ก็คือมันจะดึงหมึก ที่อยู่ในระดับเข้ามาทดแทนในหมึกที่ค้างท่อ
เอามือค้างท่อคือพวกมือในสายเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่หมึกตามสายพวกนี้
อืม คือก็ปล่อยให้มันรันไปฮะ
ใช่ หน้าจอขึ้นจนกว่าหน้าจอนี้จะเสร็จมันจะขึ้นคำว่า finish
อืมจนกว่าหน้าจอคอมจะเสร็จ
รอบที่3 CL4 ก็คือ3 clean 3รอบ4รอบ3 ถึง 4รอบประมาณนี้
มัน clean จนกว่าที่จะหมึกมันจะพอ
กว่า adjust มันจะขึ้นคำว่า finish อ่ะ
อืมก็ปล่อยมัน clean ไปเลย
ปล่อยมัน
จะกี่รอบก็แล้วแต่มัน
ใช่อันนี้เขาเรียกก็คือการ flushing หมึก
ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่พี่ตูนได้บอกไปนะครับว่าในการ maintenance หรือในการซ่อมเครื่องในเบื้องลึกของเครื่องเนี่ยแนะนำให้ติดต่อช่างดีกว่านะครับผมหรือการ clean หัวพิมพ์หรือการ nozzle check ปกติเนี่ยเราสามารถ clean ได้เองเลยนะครับผมหากเครื่องที่มีประกันอยู่ผมแนะนำเลยให้เรียกช่างมาดูแลให้ดีกว่าครับ กระดาษจริงคือ semi
ใช่
กระดาษที่ใช้คือ semi
แต่จริงๆ ลูกค้าใช้อะไร plain
แต่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปปรับแก้ให้เขาก่อน
อันนี้คือมัน clean หัวอยู่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ clean อันนี้คือเช็ค อันนี้ คือ
nozzle check
nozzle check เช็คหัวพิมพ์แบบละเอียด โอเค เรียบร้อยนะดีขึ้น โอเค
ไม่ขาดแล้วใช่ไหม
ไม่ขาด สุดท้าย final
ก็คือเส้นหายหมดแล้ว
เส้นหายหมดแล้ว ก็อันนี้ก็คือลองให้ติดต่อคนที่ดูแลซอฟต์แวร์เฉพาะที่ใช้กับเครื่องปรินเตอร์ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะเครื่องพิมพ์ปกติ
เพราะว่าเครื่องพิมพ์ปกติเนี่ยโดยพิมพ์โดยไม่ผ่านซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะปล่อยหมึกออกมาได้เต็มที่อยู่แล้ว ใช่ส่วนพวกนี้มันจะมีการเขาเรียกว่าอะไร control ช่องหมึกแต่ละสีให้มีเปอร์เซ็นต์หมึกออกมาแต่ละช่องเนี่ยไม่เหมือนกัน
ก็คือเหมือนเป็นการควบคุม
ใช่
การปล่อยหมึกของเครื่อง
ใช่
ให้ได้สีตามค่า
ที่เขาต้องการใช่
ของงานที่เราต้องใช้
ตามค่ามาตรฐานที่เขาต้องใช้
โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับผมที่ช่างตูนเนี่ยพามาดูการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการคาลิเบรตสีแล้วสีออกมาเนี่ยไม่ตรงกับงานที่เราต้องใช้นะครับผมหากใครที่พบปัญหาแบบเดียวกันสามารถทักมาสอบถามเบื้องต้นได้เลยนะครับผมที่ uPrinterShop นะครับผมสามารถ add มาที่ LINE ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบครับสวัสดีครับ